ช่วงตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ มีลูกค้าหลายท่านค่ะ ได้ถามเข้ามานะคะ ได้ซื้อสินค้าตัวนี้ไปค่ะ แล้วต้องการขอดูวิธีการใส่ตัวกระบอกปัสสาวะนะคะ ซึ่งเป็นกระบอกปัสสาวะท่านหญิงหรือว่าท่านชายก็ได้นะคะ ตัวนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบกระบอกปัสสาวะกันค่ะ เนื่องจากนะคะในการใช้งานครั้งแรกตัวพลาสติกก็ยังแข็งอยู่ แล้วนำตัวกรวยนี้นะคะ สอดเข้ากับปากกระบอกค่ะ ถ้าเป็นปกตินะคะ อาจจะยังสอดไม่เข้านะคะ แต่เราจะมีแนะนำทริคเล็กน้อยนั่นก็คือการบีบตัวพลาสติกตัวนี้ค่ะ บีบนิดนึงนะคะ เราใช้ตัวกระบอกนะคะ ใส่เข้าด้วยกันจากทางนี้ค่ะ เริ่มจากใส่ด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนิ้วชี้รองรับกับตัวกรวยนะคะ แล้วก็ดันเข้าไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เราบีบตัวพลาสติกเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ